โรงเรียนวัดควนเมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 11 หมู่ที่ 2 ตำบลควนเมา อำเภอรัศดา จังหวัดตรัง โดยมีนายรื่นทองอ่อน กำนันตำบลควนเมา เป็นตัวแทนทำหนังสือยื่นต่อขุนนิคมประสาทในอำเภอห้วยยอด พิจารณาแล้วเห็นสมควรอนุญาตให้จัดตั้งโรงเรียนประชาบาลขึ้น ในท้องที่ตำบลควนเมาได้ ทางคณะผู้ประชุมเห็นว่าศาลาโรงธรรมวัดควนเมาพอที่จะจัดเป็นที่เล่าเรียนชั่วคราวได้ จึงได้ยืนยันให้เปิดเป็นโรงเรียนชั่วคราวเมื่อวันที่ 21 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2480 โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลควนเมา หรือวัดบ่อลำเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนเมาคนแรกคือนายฉ่ำแก้วรัก ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนวัดควนเมา ปัจจุบันอายุ 75 ปี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนเมาคนปัจจุบันคือ นายประภาสนวลจันทร์ โรงเรียนวัดควนเมาเป็นโรงเรียนต้นแบบในฝัน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 320 คน แบ่งเป็นชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 77 คน มีข้าราชการครู 16 คน ครูอัตราจ้าง 4 คน โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายคือ 1. การบริหารงานวิชาการ 2. การบริหารงานงบประมาณ 3. การบริหารงานบุคคล 4. การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนวัดควนเมามีอาคารเรียนและอาคารประกอบจำนวน 8 หลัง ได้แก่ อาคารเรียนจำนวน 6 หลัง อาคารประกอบจำนวน 2 หลัง โรงเรียนวัดควนเมาเป็นโรงเรียนที่มุ่งส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม มีวิถีชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยบุคลากรที่มีความชำนาญและมีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ตามหลักสูตรทางการศึกษา มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม และมีความสามารถรอบด้าน รวมทั้งสร้างประสบการณ์ทักษะชีวิตให้แก่นักเรียน โรงเรียนวัดควนเมาขอนำเสนอความสำเร็จของการดำเนินงานด้านปัจจัย กระบวนการและผลผลิตรวม 6 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 คุณภาพนักเรียน 1.1 นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนวัดควนเมามีการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์โดย ครูผู้สอนทุกคนร่วมกับครูที่ปรึกษาเป็นผู้รับผิดชอบ ในการพัฒนาและประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน โดยการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมโครงการบ้านคุณธรรม กิจกรรมเสริมสร้างวินัยนักเรียน และปลูกฝังคุณธรรม โดยสอดแทรกในกิจวัตรประจำวันของโรงเรียน นอกจากนั้นโรงเรียนได้จัดทำคู่มือการวัดและประเมินผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้ครูทุกคนใช้เป็นแนวทางในการวัดและประเมินผลนักเรียน เป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินการ นักเรียนร้อยละ 100 มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์และเสียสละ นักเรียนร้อยละ 84.66 สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้ดี และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ นักเรียนร้อยละ 85.33 รู้เข้าใจและเห็นคุณค่าเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทย สามารถอธิบายยกตัวอย่างและนำภูมิปัญญาที่มีในท้องถิ่นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนร้อยละ 88.33 มีจิตสำนึกและมีส่วนร่วมรักษาทรัพย์สมบัติ และพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน 1.2 นักเรียนมีความรู้ความสามารถด้านวิชาการ ครูจัดทำแผนการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ วางแผนการวิเคราะห์ผู้เรียนและจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามหลักสูตร มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้แก่ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมโครงการบ้านคุณธรรม กิจกรรมกีฬามุ่งสู่ความเป็นเลิศ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเข้าค่ายภาษาอังกฤษ กิจกรรมส่งเสริมความถนัดด้านดนตรีนาฏศิลป์นันทนาการ กิจกรรมยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ผลการดำเนินการ นักเรียนมีความรู้ความสามารถด้านวิชาการ นักเรียนร้อยละ 71.82 มีผลการเรียนระดับ 3-4 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรวมสูงกว่าเกณฑ์ นักเรียนมีความสามารถรอบด้านและมีความสามารถพิเศษได้รับรางวัล จากการแข่งขันในโอกาสต่างๆ จำนวนมากหลายประเภท นักเรียนร้อยละ 83.67 สามารถเลือกและใช้ข้อมูลในการตัดสินใจแก้ปัญหา สรุปผล คาดการณ์ผลที่อาจเกิดขึ้น เสนอแนวทางแก้ปัญหา และอธิบายได้อย่างเป็นขั้นตอน นักเรียนร้อยละ 95.28 สามารถฟัง พูด อ่าน เขียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนร้อยละ 100 ใช้ความรู้และประสบการณ์เดิม รวมกับความรู้ใหม่ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าจากสื่อหลายประเภท มาสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น และมีการพัฒนาอยู่เสมอ 1.3 นักเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์และกีฬานันทนาการ โรงเรียนจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการมีสุขภาพที่ดี เช่น โครงการอาหารกลางวัน เน้นให้นักเรียนได้บริโภคอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย กิจกรรมการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงภาคเรียนละ1ครั้ง กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพอนามัย กิจกรรมการเรียนการสอนสุขศึกษา มีการทดสอบสมรรถภาพทางกาย กิจกรรมแข่งขันกีฬานักเรียน กิจกรรมออกกำลังกายหน้าเสาธง กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมอบรมเยาวชนต้นกล้า กิจกรรมพี่เตือนน้องท้องก่อนแต่ง กิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียน กิจกรรมศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ผลการดำเนินการ นักเรียนร้อยละ 92.65 มีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์ตามวัย แต่งกายสะอาดและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนร้อยละ 95 มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีเหตุผล สามารถปรับตัวเข้ากับกลุ่มเพื่อนเรียน เพื่อนร่วมกิจกรรมทั้งกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ นักเรียนทุกคนเป็นผู้ห่างไกลจากสารเสพติด ปัญหาทางเพศและอบายมุขทุกชนิด นักเรียนทุกคนร่วมกิจกรรมด้านศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์ และกีฬานันทนาการอย่างมีอิสระ เต็มใจและมีความสุข มีการสร้างสรรค์ผลงานหลากหลาย ทั้งเป็นกลุ่ม เป็นรายบุคคล สร้างชื่อเสียงให้แก่สถานศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ 2.1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาชุมชน ระบุจุดเด่นจุดควรพัฒนา ใช้ผลการวิเคราะห์มาวางแผนปรับหลักสูตร มีความยืดหยุ่น สอดคล้องกับเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีคณะทำงานรับผิดชอบ มีแบบการดำเนินงานต่อเนื่อง สาระสำคัญของการนิเทศ กำกับติดตามชัดเจน ดำเนินการได้ตามแบบ รวมทั้งมีการสรุปผลการติดตามและประเมินไว้ครบถ้วน 2.2 การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ครูร้อยละ 100 มีการศึกษาเป็นรายบุคคล มีการติดตามและพัฒนาศักยภาพนักเรียนได้ครบถ้วนทุกคน และสม่ำเสมอ มีการนำภูมิปัญญาหรือสภาพแวดล้อมของท้องถิ่นมาบูรณาการในการเรียนการสอน แต่ละกลุ่มสาระหรือมีการบูรณาการการเรียนรู้ข้ามกลุ่มสาระอย่างหลากหลาย มีระบบการจัดสอนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียน ดำเนินการได้ทั่วถึง นักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น 2.3 การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้มีเครื่องมือจัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ใช้วิธีการประเมินที่หลากหลาย เน้นคำถามเชิงวิเคราะห์ สังเคราะห์ และประเมินค่าวัดครอบคลุมพฤติกรรมนักเรียนทุกคนในสัดส่วนที่เหมาะสม มีการกำหนดเกณฑ์การตัดสินผลการเรียนให้สูงขึ้น เพื่อท้าทายความสามารถของนักเรียนในแต่ละปี มีฐานที่มีการกำหนดเกณฑ์ถูกต้องและเหมาะสม และมีรายวิชา สาระเพิ่มเติมที่ให้นักเรียนได้ทดสอบความสามารถระดับสูง มีการกำหนดนโยบาย วิธีการและรูปแบบการรายงานผลการเรียน เพื่อให้นักเรียนผู้ปกครองและชุมชนทราบ ข้อมูลมีความถูกต้องชัดเจนสาระครบถ้วน ทุกฝ่ายเกิดความเข้าใจร่วมกันและมีผลในการเรียนที่นำเสนอ 2.4 การผลิต การใช้และการพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ครูแต่ละกลุ่มสาระร่วมกันวางแผนจัดหาและผลิตสื่อที่ต้องการใช้ โดยชักชวนผู้รู้ในท้องถิ่นหรือผู้ปกครองร่วมคิดและจัดทำตามความเหมาะสม ได้สื่อหลากหลาย สื่อทุกชิ้นช่วยให้นักเรียนเรียนรู้ได้เร็ว 2.5 การจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียน มีการสำรวจความสนใจ ความถนัด ความต้องการของนักเรียน จัดชุมนุมทางวิชาการให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และแสดงออกได้หลากหลาย มีนโยบายส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ของสถานศึกษาชัดเจน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ จัดกิจกรรมน่าสนใจ นักเรียนร่วมกิจกรรมด้วยความเต็มใจ ให้คำปรึกษา การแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อและเพื่อการประกอบอาชีพ 2.6 การพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ ห้องสมุดมีปริมาณหนังสือจัดหมวดหมู่ตามหลักสากล มีสถิติการยืมหนังสือที่เป็นปัจจุบัน มีแผนการใช้ห้องสมุดและกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่านได้ผล มีห้องปฏิบัติการต่างๆ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนเพียงพอ มีแหล่งส่งเสริมการเรียนรู้ภายในและภายนอกห้องเรียนหลากหลาย มีแหล่งให้นักเรียนเผยแพร่ความรู้ หรือนำความรู้ที่น่าสนใจและทันเหตุการณ์มานำเสนอ สภาพแวดล้อมภายในบริเวณสถานศึกษาสะอาดร่มรื่น และปลอดภัย มีบริเวณให้นักเรียนพักผ่อนเพียงพอ ด้านที่ 3 การบริหารการจัดการ 3.1 การพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ มีข้อมูลและสารสนเทศที่จัดระบบไว้ครอบคลุมการใช้งาน และเป็นปัจจุบัน มีการจัดเก็บหมวดหมู่ สารสนเทศเป็นหมวดหมู่ เรียกใช้ได้สะดวก มีการจัดเก็บโดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัย และมีการปรับปรุงวิธีการจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศอยู่เสมอ มีการใช้ข้อมูลและสารสนเทศเป็นฐานข้อมูลเพื่อการตัดสินใจ ในการบริหารจัดการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการเผยแพร่ข้อมูลและสารสนเทศของสถานศึกษาครอบคลุมเป้าหมาย มีผลงานปรากฏชัดเจน 3.2 การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และแนวปฏิบัติการประจำปีสอดคล้องกับเป้าหมาย นโยบายในการจัดการศึกษา มีโครงการกิจกรรมพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน มีการบริหารจัดการระบบการประกันคุณภาพภายในตามกฎกระทรวง มีการรายงานผลการประเมินต่อผู้เกี่ยวข้องและเปิดเผยต่อสาธารณชน มีการบริหารงบประมาณและการบริหาร มีการระบุแหล่งที่มาของงบประมาณ กำหนดนโยบายใช้เงินในสัดส่วนที่เหมาะสม คำนึงถึงประโยชน์ที่นักเรียนส่วนใหญ่จะได้รับ มีการรายงานผลการใช้งบประมาณตามความเป็นจริง มีการจัดบริการต่างๆ เช่น มุมพักผ่อน แหล่งค้นคว้า การศึกษาดูงาน เหมาะสมกับสภาวะการและทั่วถึง บุคลากรร้อยละ 92.80 พึงพอใจ 3.4 การบริหารงานอาคารสถานที่ อาคารสถานที่ทุกแห่งมีสภาพมั่นคง แข็งแรง มีการตรวจสอบและปรับปรุงประจำปี อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกประจำอาคารใช้การได้ดี ระบบสาธารณูปโภคอยู่สภาพใช้การได้ดีปลอดภัย ด้านที่ 4 ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน 4.1 การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษา โรงเรียนวัดควนเมาได้ดำเนินกิจกรรมการประชุมผู้ปกครองปีละ 2 ครั้ง มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยแบ่งครูออกเยี่ยมบ้าน 9 หมู่บ้าน โดยการสัมภาษณ์และการใช้แบบสำรวจ โรงเรียนวัดควนเมาได้กำหนดวิสัยทัศน์และเป้าหมายการจัดการศึกษา จากการร่วมคิดร่วมเสนอความคิดเห็นระหว่างคณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนวัดควนเมาได้เชิญภูมิปัญญาท้องถิ่น เจ้าหน้าที่อนามัย ตำรวจ ร่วมวางแผนให้คำปรึกษาในการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ ผลการดำเนินการ มีหลักฐานการสำรวจความต้องการของผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาตามสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงครอบคลุมเป้าหมายในแต่ละปี มีการสรุปผลชัดเจนและนำผลไปใช้จริง วิสัยทัศน์และเป้าหมายการจัดการศึกษาของสถานศึกษาเกิดจากการร่วมคิดร่วมเสนอ ระหว่างสถานศึกษากับกลุ่มผู้ปกครองสถาบันที่เกี่ยวข้องในชุมชน 4.2 สถานศึกษาและชุมชนมีโครงการกิจกรรมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นร่วมกัน โรงเรียนวัดควนเมามีโครงการและกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับชุมชนท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีของชุมชน ห่างไกลจากสิ่งเสพติด ปฏิบัติตนและอนุรักษ์ประเพณีความเป็นไทย ร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน เช่น กิจกรรมผูกมิตรร้อยใจชุมชน กิจกรรมสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายผู้ปกครอง ทำบุญวันศาสตร์เดือน10 ทอดกฐิน ตักบาตรปีใหม่ โครงการเยี่ยมบ้าน กิจกรรมธนาคารขยะ โรงเรียนวัดควนเมาเป็นโรงเรียนของชุมชนที่สนับสนุนชุมชน โดยบริการในด้านสถานที่ ด้านกีฬา รวมเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาประจำตำบลและอำเภอ เพราะโรงเรียนเป็นศูนย์สุขศึกษาและพละศึกษาของเขตพื้นที่ตรังเขต 2 โรงเรียนมีอุปกรณ์พร้อมบริหารได้ทุกงาน ผลการดำเนินการ มีโครงการกิจกรรมที่เกิดจากความต้องการพัฒนาท้องถิ่นร่วมกันอย่างแท้จริงของทั้งสองฝ่าย ใช้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม และดำเนินงานได้ตามแผนทุกขั้นตอน มีการวางแผนและดำเนินการเพื่อให้ความรู้และบริการในสิ่งที่เป็นประโยชน์ตามความต้องการของชุมชน เกิดผลดีเยี่ยม ชุมชนยอมรับและพึงพอใจ ด้านที่ 5 บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร 5.1 คุณลักษณะของผู้บริหาร ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เน้นการพัฒนาที่ทันสมัยและสอดคล้องกับบริบทกระตุ้นและพัฒนา ภาวะผู้นำของบุคลากรมีความรับผิดชอบและแสดงจุดยืนในการพัฒนาสถานศึกษาชัดเจน นำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนาสถานศึกษา และสนับสนุนปัจจัยต่างๆ อย่างเต็มที่ มุ่งผลประโยชน์ที่นักเรียนเป็นสำคัญ สามารถประสานสัมพันธ์ได้ดีกับเพื่อนครูในสถานศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการ และองค์กรต่างๆในชุมชน ผู้บริหารประพฤติตนอยู่ในกรอบศีลธรรม ปฏิบัติตนตามหลักธรรม ทางศาสนาที่ตนนับถือเป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรมตามจรรยาบรรณวิชาชีพที่ประจักษ์เด่นชัด ผู้บริหารของโรงเรียนวัดควนเมาได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่นประจำปี 2540 จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นประจำปี 2545 จากสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดตรัง ได้รับรางวัลผู้อำนวยการมีผลงานดีเด่นประจำปี 2548 ได้รับรางวัลดีเด่นเมืองไทยเมืองคนดีประจำปี 2552 จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตรัง ได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่นประจำปี 2552 จากจังหวัดตรัง จากการวิ่งเพื่อสุขภาพระดับประเทศและระดับต่างประเทศ 5.2 คุณลักษณะของครู ครูของโรงเรียนวัดควนเมาทุกคนเป็นอนุกรรมการในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและครูในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ออกแบบวิธีการเรียนรู้โดยใช้หลักธรรมชาติของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ศักยภาพนักเรียนและเข้าใจนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดการเรียนการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ครูใช้วิธีการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนให้เต็มศักยภาพ ครูโรงเรียนวัดควนเมาไม่เคยทำผิดวินัยปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน ผู้ปกครองชุมชนได้เป็นอย่างดี ผลการดำเนินการ ครู100% เข้าใจและมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สามารถเชื่อมโยงเป้าหมายการจัดการศึกษาและมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรศึกษาขั้นพื้นฐาน กับหลักสูตรสถานศึกษา และสามารถนำมาใช้ในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล ครูร้อยละ 100 มีการวิเคราะห์ศักยภาพนักเรียนและเข้าใจนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดการเรียนการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาการเรียนรู้ของตนเอง ครูร้อยละ 100 มีความตั้งใจทุ่มเทแรงกายแรงใจในการพัฒนาหน้าที่และความรับผิดชอบกิจกรรมการเรียนการสอน พัฒนานักเรียนป้องกันแก้ไขปัญหานักเรียนเป็นรายบุคคลที่เหมาะสมตามศักยภาพ ครูร้อยละ 100 วางแผนและดำเนินการพัฒนาตนเองตามมาตรฐานวิชาชีพครูอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นวิธีการวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนได้เต็มตามศักยภาพ ครูโรงเรียนวัดควนเมาได้รับรางวัลครูเกียรติยศ ครูต้นแบบ ครูแกนนำ ครูผู้สอนดีเด่น ครูผู้มีจรรยาบรรณดีเด่น 5.3 คุณลักษณะของบุคลากรสนับสนุน โรงเรียนได้จัดทำคู่มือของคณะกรรมการสถานศึกษา คู่มือผู้ปกครองนักเรียน คู่มือแม่บ้าน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวกัน บุคลากรสนับสนุนของโรงเรียนวัดควนเมาทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใส ใช้คำพูดที่ดีและช่วยเหลืองานของโรงเรียนทุกครั้งด้วยความเต็มใจ และประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดี และมีความรู้ให้ความช่วยเหลือทั้งด้านกำลังกาย ความคิด และเสียสละเงินและมาร่วมงานการศึกษากับโรงเรียนทุกครั้งที่โรงเรียนจัดงาน ผลการดำเนินการ บุคลากรสนับสนุนที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเข้าใจบทบาทหน้าที่และปฏิบัติงานตามที่กำหนดไว้ในคู่มือการปฏิบัติงาน บุคลากรสนับสนุนทุกฝ่ายร้อยละ 90 เป็นบุคคลที่มีน้ำใจยิ้มแย้มแจ่มใส ใช้คำพูดที่ดีเชิงสร้างสรรค์ ไม่มุ่งร้ายบุคคลอื่น และเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนด้วยความเต็มใจ บุคลากรสนับสนุนร้อยละ 90 มีส่วนร่วมในการกำหนดบทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับตนเอง ยอมรับให้ความสำคัญ และมุ่งมั่นที่จะประพฤติปฏิบัติตนตามข้อตกลงอย่างต่อเนื่อง 5.4 การบริหารงานบุคลากร มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารระบุกลุ่ม ฝ่ายงานชัดเจน สายการบริหารงานเหมาะสม กำหนดคุณสมบัติ บทบาทหน้าที่ของบุคลากรได้ชัดเจน มีแผนการนิเทศภายในและแผนการกำกับติดตามงานที่วางระบบได้ดี กำหนดผู้รับผิดชอบช่วงระยะเวลาชัดเจน มีแบบการสร้างขวัญกำลังใจ การพิจารณาความดีความชอบที่เป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย มีการวางแผนพัฒนาบุคลากรร่วมกันจากกลุ่มฝ่ายที่เกี่ยวข้อง บุคลากรได้รับการฝึกอบรม สัมมนาคนละไม่น้อยกว่า 2 ครั้งต่อปี ด้านที่ 6 ความดีเด่นของสถานศึกษา จากวิสัยทัศน์และปรัชญาของโรงเรียน โรงเรียนวัดควนเมาได้มีการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะ ความรู้และควบคู่ไปด้วยคุณธรรม โดยมีโครงการดีเด่นคือ 1. โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวัดควนเมาได้จัดกิจกรรมโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนขึ้น โดยกำหนดกิจกรรมในการดำเนินการ 3 กิจกรรมด้วยกัน คือ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมประชุมเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เพื่อฝึกนักเรียนให้มีทักษะชีวิตและอยู่ร่วมกับผู้อื่น เพื่อให้ได้เครือข่ายชุมชน ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนักเรียนสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และผลจากการดำเนินการ นักเรียนโรงเรียนวัดควนเมาได้รับการดูแลจากผู้ปกครอง ครูและเครือข่ายชุมชนอย่างทั่วถึง ผลการดำเนินโครงการระบบดูแลและช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้รับโล่เกียรติยศรางวัลระดับเหรียญเงิน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมระดับประเทศ ได้รับเกียรติบัตรรางวัลเหรียญทองการประกวด Best Practice ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ได้รับโล่เกียรติยศคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ขยายโอกาสประกวดวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬาเซปักตะกร้อ โรงเรียนวัดควนเมาได้จัดโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางกีฬาเซปักตะกร้อขึ้น ซึ่งเกิดจากการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยเชิญนายสมใจนินบวร เป็นวิทยากรท้องถิ่น ซึ่งมีความสามารถด้านกีฬาเซปักตะกร้อ มาฝึกสอนให้กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมายหลังเลิกเรียนทุกวัน และวันเสาร์อาทิตย์ เพื่อเสริมทักษะชีวิต สร้างเสริมสุขภาพอนามัย ห่างไกลยาเสพติด ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นักกีฬาเซปักตะกร้อของโรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับประเทศ และได้รับรางวัลตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่ถึงระดับประเทศ พร้อมทั้งมีเงินรายได้จากการแข่งขันทั่วไปมาจุนเจือครอบครัวและทุนการศึกษาให้กับตนเอง ผลการดำเนินโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬาเซปักตะกร้อ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รุ่น 15 ปีหญิง ระดับประเทศ จากการแข่งขันกีฬานักเรียนตามแผนปฏิบัติไทยเข้มแข็ง 2555 ประจำปี 2553 จังหวัดขอนแก่น ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคใต้ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด 1. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 รุ่น 12 ปีหญิง 2. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 รุ่น 12 ปีชาย 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รุ่น 14 ปีหญิง 4. ได้รับรางวัลชนะเลิศรุ่น 14 ปีชาย ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษาตรังเขต 2 3. โครงการบ้านคุณธรรม โรงเรียนวัดควนเมาจึงได้จัดโครงการบ้านคุณธรรมขึ้น โดยกำหนดกิจกรรมต่างๆ หลากหลายในการพัฒนา ประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังธรรมะวันราชการ กิจกรรมพุทธบุตรสู่พุทธธรรม กิจกรรมวันสุดสัปดาห์ กิจกรรมการทำความสะอาด กิจกรรมไหว้สวยด้วยครูเวร กิจกรรมออมทรัพย์นักเรียน กิจกรรมเสริมสร้างวินัยนักเรียน กิจกรรมเข้าวัดทุกวันพระ กิจกรรมรักชาติศาสตร์กษัตริย์ กิจกรรมอยู่ค่ายแรมคืนลูกเสือ ยุวกาชาด เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ มีความรับผิดชอบ มีจิตสำนึก รักในสถานศึกษาของตนเอง และสามารถดำรงตนอยู่ในบ้าน โรงเรียน และสังคมรอบตัวได้อย่างมีความสุข ผลการดำเนินโครงการบ้านคุณธรรม นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันการบรรยายธรรมะในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ประจำปีการศึกษา 2553 ได้รับรางวัลเหรียญทอง นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันการบรรยายธรรมะในระดับภาคประจำปีการศึกษา 2553 ได้รับรางวัลชมเชย 4. โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดควนเมาสำนึกและตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงให้แนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนจึงขอน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา โดยจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เช่น การเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติก การทำน้ำหมักชีวภาพ การปลูกผักสวนครัว การรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งทุกกิจกรรมได้เชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ครอบครัว และชุมชนให้มีส่วนร่วม เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้ เกิดทักษะ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสมดุลและยั่งยืน ผลการดำเนินโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลเหรียญเงินโครงงานสิ่งแวดล้อม ในงานสานฝันพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตรังเขต 2 ครั้งที่ 6 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงโครงงานอาชีพ ในงานสานฝันพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตรังเขต 2 ครั้งที่ 6 ได้รับรางวัลเหรียญทองการประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ ได้รับรางวัลเหรียญเงินโครงงานขนมดอกจอก ในงานมหกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมพลังปัญญาพัฒนาเด็กตรัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตรังเขต 1 และเขต 2 ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคใต้ครั้งที่ 60 จังหวัดตรัง และได้ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง จากการดำเนินงานพัฒนาโรงเรียนในรอบ 3 ปีที่ผ่านมา โดยความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย จนสามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษามีความเจริญก้าวหน้า และได้รับเกียรติยกย่องชมเชย จากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนได้รับโล่เกียรติยศโรงเรียน ต้นแบบโรงเรียนในฝันประจำปี 2552 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับโล่เกียรติยศ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมประจำปี 2551 จากสำนักงานครุสภากระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ปี 2552 จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง โรงเรียนได้รับโล่เกียรติยศเป็นโรงเรียนต้นแบบบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยมประจำปี 2552 จากจังหวัดตรัง จากปณิธานอันแน่วแน่ที่จะน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เทิดไว้เหนือเกล้าเพื่อเป็นแนวทางการทำงาน บุคลากรของโรงเรียนวัดควนเมาจะมุ่งมั่นจัดการศึกษาด้วยความเสียสละและอุตสาหะ เพื่อให้เป็นดั่งปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ความรู้คู่คุณธรรม
ให้ชนยนต์ยิงทิ้งควรเมาเราเลิกลัง เด่นชัดในรัศดา งามสง่าดูดีสีตรัง